สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ MONDEX จุดเริ่มต้นของความรู้ที่เปลี่ยนชีวิต เคยรู้สึกไหมคะว่าพอเห็นคำว่าหนี้โชหลาในงบการเงินบริษัทแล้วใจมันหวิววิวคือเรามักจะถูกสอนมาหรือเชื่อกันมานานแล้วเนอะว่าหนี้คือความเสี่ยง ใช่ค่ะ บริษัทที่ดีๆเนี่ยควรมีหนี้น้อยๆ หรือถ้าไม่มีเลยยิ่งดี แต่เอ๊ะการมองแบบนั้นมันอาจจะทำให้เราพลาดอะไรบางอย่างไปหรือเปล่าคะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องหนี้กันดูค่ะ ดูจากข้อมูลจริง ๆ จากกรณีศึกษาที่น่าสนใจ ว่าตกลงแล้วเนี่ยหนี้เป็นได้มากกว่าแค่ภาระทางการเงินที่เรากลัวๆกันหรือเปล่า คำถามแรกเลยนะคะทำไมนักลงทุนส่วนใหญ่ถึงยังมองว่าหนี้สูงปรี๊ดเนี่ยมันเป็นสัญญาณอันตราย
ก็คงเพราะความเชื่อเดิมๆที่ว่าหนี้คือภาระใช่ไหมฮะ อาจจะพาบริษัทไปสู่ปัญหาได้ ใช่ครับ มุมนั้นก็มีส่วนถูกนะครับ แต่ในโลกธุรกิจจริง ๆ มันอาจจะซับซ้อนกว่านั้นนิดหนึ่ง คือหนี้เนี่ยมันไม่ใช่การไปกู้เงินมาเฉยๆ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมืออย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่า leverage หรือพลังทวีนะครับ มันช่วยให้บริษัทขยายกิจการ หรือไปลงทุนในโครงการใหญ่ ๆ ได้เร็วกว่า รอเก็บเงินสดเองมากๆเลย หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือต้องแยกให้ออกครับ ระหว่างหนี้ดีกับหนี้เสีย
อ๋อหนี้ดีหนี้เสียต่างกันยังไงคะ
ครับหนี้ดีเนี่ยคือหนี้ที่เราเอาไปลงทุนแล้วมันงอกเงยสร้างรายได้ หรือสร้างมูลค่าเพิ่มกลับมาให้บริษัท เช่น เอาไปสร้างโรงงานใหม่ ขยายกำลังการผลิต หรือเอาไปใช้วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ พวกเนี้ยครับ ส่วนหนี้เสียก็คือเอาไปใช้กับอะไรที่ไม่ค่อยสร้างผลตอบแทนกลับมาโดยตรงเท่าไหร่
พอพูดถึง leverage เนี่ย ฟังดูเหมือนดาบสองคมเลยนะคะ คือถ้าใช้ดีก็โตเร็วมากๆ แต่ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาความเสี่ยงมันก็ทวีคูณขึ้นไปเหมือนกันถูกไหมคะ
ดูตัวอย่างบริษัทระดับโลกหลาย ๆ ที่สิครับ
อย่างเช่นใครบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้เลยครับ อย่าง Amazon เนี่ย ตอนปี 2560 นะครับ เขามีหนี้รวม ๆ แล้วกว่า 8.3 หมื่นล้านดอลลาร์
โห เยอะมากเลยนะคะนั่น
ใช่ครับ ฟังดูเยอะมาก แต่เงินก้อนนี้แหละครับ ที่ถูกใช้ไปขยายอาณาจักร e-commerce แล้วก็ธุรกิจ Cloud อย่าง AWS จนผลักดันให้มูลค่าบริษัทเขาเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย หรืออย่าง Tesla ปี 2563 ก็มีหนี้ราวๆ 1.3 หมื่นล้านดอลลาร์ ก็เอาไปสร้าง Gigafactory แล้วก็เร่งพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ไงครับ
อืม
แม้แต่ Netflix เอง ปี 2560 ก็ใช้หนี้ประมาณ 6,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อเอาไปสร้างคอนเทนต์เด็ด ๆ ดัง ๆ ที่ดึงดูดสมาชิกได้ทั่วโลกเลย
โห ตัวอย่างชัดเจนมากเลยค่ะ แสดงว่าแค่ดูตัวเลขหนี้เทียบกับทุนอย่างเดียว หรือที่นักวิเคราะห์ชอบใช้กันที่เรียกว่า DE ratio เนี่ย มันอาจจะไม่พอแล้วสินะคะ
ใช่เลยครับ ไอ้ตัว DE ratio หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ย มันก็เป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่คนนิยมดูกันนะ แต่มันไม่ได้บอกภาพรวมทั้งหมดหรอกครับ เราต้องดูเครื่องมือวัดอื่น ๆ ประกอบไปด้วย โดยเฉพาะตัวที่เรียกว่า ROIC
ROIC
ครับ Return on Invested Capital ซึ่งมันวัดว่าบริษัทเนี่ยเก่งแค่ไหนในการสร้างผลตอบแทนจากเงินทุนทั้งหมดที่ใช้ไป ไม่ว่าจะเป็นส่วนของหนี้หรือส่วนของทุนก็ตาม อย่าง Apple ล่าสุดปี 2567 เนี่ยเชื่อไหมครับว่ามีหนี้กว่า 1 แสนล้านดอลลาร์
ฮะ จริงเหรอคะ Apple เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ แต่หนี้ส่วนใหญ่นั้นเขาเอาไปใช้ซื้อหุ้นคืน ซึ่งมันก็ช่วยเพิ่มมูลค่าให้ผู้ถือหุ้นเดิม แล้วก็เอาไปลงทุนด้าน R&D หนักมาก ผลก็คือ Apple ก็ยังคงเป็นผู้นำในตลาด แล้วก็มี ROIC ที่สูงมาก ๆ ครับ สูงถึง 30%เลย ที่สำคัญคือยิ่ง ROIC มันสูงกว่าต้นทุนดอกเบี้ยที่กู้มาหรือ cost of debt มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งสะท้อนว่าการใช้หนี้มาลงทุนนั้นเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมากเท่านั้นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าต้องดูความสามารถในการทำกำไรจากเงินลงทุนทั้งหมด เทียบกับต้นทุนที่กู้มาด้วย ไม่ใช่แค่ดูว่าหนี้เยอะหรือน้อย
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีเรื่องบริบทแวดล้อมด้วยนะครับ อย่างเช่น ในช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ย ต้นทุนของหนี้หรือ cost of capital มันก็จะถูกลงไปด้วย มันก็เลยทำให้การใช้หนี้เพื่อไปลงทุนในโครงการที่คาดว่าจะให้ผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ย กลายเป็นทางเลือกที่แบบว่าสมเหตุสมผล และก็น่าสนใจมากในเชิงกลยุทธ์เลยครับ
งั้นก็หมายความว่าเราอาจจะต้องปรับมุมมองกันใหม่เลย จากเดิมที่ใช้ความรู้สึกกลัวตัวเลขหนี้สูงๆ มาเป็นการวิเคราะห์โครงสร้างและเหตุผลเบื้องหลังให้มากขึ้น ว่าบริษัทเอาหนี้ก้อนนั้นไปทำอะไรในเกมธุรกิจของเขา
ตรงประเด็นเลยครับ เหมือนที่ชาลีมังเกอร์เคยโพสต์ไว้นะครับ เขาบอกว่าหนี้ที่ใช้อย่างชาญฉลาดคือเครื่องมือของความมั่งคั่ง คำพูดนี้มันตอกย้ำเลยว่า ถ้าบริหารจัดการอย่างมีกลยุทธ์จริงๆหนี้สามารถเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆได้เลย ไม่ใช่แค่ตัวถ่วงอย่างที่หลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจผิดไป สรุปง่ายๆก็คือหนี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือร้ายในตัวมันเองนะครับ คุณค่าของมันจริง ๆ อยู่ที่การนำไปใช้มากกว่า ถ้าใช้เพื่อสร้างการเติบโตอย่างมีกลยุทธ์มีเป้าหมายชัดเจน มันก็คือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ การนำความเข้าใจว่าทำไมบริษัทถึงก่อหนี้ แล้วหนี้นั้นมันสร้างมูลค่าเพิ่มให้ธุรกิจได้ยังไง อันนี้แหละครับสำคัญกว่าการตกใจกับตัวเลขหนี้ในงบดุลเยอะเลย
ดุลอย่างเดียว แต่เราเริ่มหันมาทำความเข้าใจบทบาทในเชิงกลยุทธ์ของมันมากขึ้นแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราประเมินโอกาสทางธุรกิจ หรือว่ามองศักยภาพที่แท้จริงของบริษัทต่างๆ ที่เราสนใจไปได้อย่างไรบ้างคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม MONDEX เพราะเสียงบางเสียงอาจเปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิตของคุณได้